หันมายิ้มใส่กล้องหน่อย ช่วงนี้น้องปลาเป็นไงบ้างอยู่อุดร
มือ สบายค่ะพี่ซ้อมแบบสบายแบบไหลฟรีอย่างเดียวเพราะว่าไปแข่งมาราธอนมาแล้วแกก็ให้แบบพวกหนูพักแล้วก็แบบว่า กระตุ้นกล้ามเนื้อแบบเบาๆแบบพวก 100 2ไม่เกิน200
อืม อ่าฮะ
แบบเบาๆเพื่อแบบให้แบบกล้ามเนื้อมันได้แบบคลายจากมาราธอนนะก็ไม่ได้แบบอะไรมากแล้วก็ไปแบบเล่นพวก
อืม
weight ที่แบบ เบาๆอะค่ะเป็นแบบพวก ability พวกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะแล้วหลังจากที่แบบ น้องปลาวิ่งมาราธอนมาเยอะเนี่ยน้องปลา recovery ตัวเองเป็นยังไงบ้างอะช่วงหลังจากที่ไปแข่งมานะ
หนูแบบ โหลดพวกโปรตีนเยอะเพราะว่ามันต้องเอาไปซ่อมกล้ามเนื้อส่วนที่มันหายไปแล้วก็แบบเหมือนแบบผ่อนคลายอาจจะเป็นแบบพวกนั่งแบบแช่น้ำอุ่นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบ
อืม อ๋อ
มันเกลือที่มันอยู่ในน้ำอุ่นที่ใส่ลงไปอะค่ะให้มันไปซึมไปรักษาไปเหมือนสมานแผลมันใช้การรักษาแบบโบราณบ้านเราค่ะพี่สันแบบว่าให้ความเค็มของเกลือมันไป
อ่าฮะ อืม
ประสานไอ้ส่วนที่มันแบบสึกหรอหายไปอะค่ะแล้วก็
อืม
นั่นนะคะแล้วก็กินแบบพวก โปรตีนเสริมพวกแบบ carbo เข้าไป
อืม
อย่างซ้อมกับเทรนเนอร์เวลาบางวันนะคะที่แบบว่ากินพวก ข้าวไม่พอหรือเนี่ยเขา
ครับ
จะเห็นว่าแบบเออวันนี้ที่เราเล่นได้ไม่ดีเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเรากินไม่กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างที่เล่นไปด้วยต้องจิบเวย์ไปด้วยเพื่อที่จะแบบว่าให้พลังงานกับตัวเองตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางช่วงบางจังหวะเราเล่นหนักเขาข้าวที่เรากินในแต่ละวันมันไม่พอกับที่จะต้องไปเล่นเพราะว่า
อืม อือฮึ อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา weight ด้วยแล้วก็วิ่งด้วยอะค่ะ พลังงานที่เรากินไปอะมันอาจจะเพียงพอกับ weight แต่มันอาจจะไม่พอกับวิ่งหรืออาจจะเราไปวิ่งก่อน weight อะไรอย่างเงี้ยค่ะพลังงานมันก็จะดึงไปใช้กับวิ่งก่อนเรากล้ามเนื้อมันก็จะไม่ขึ้นมันก็จะแบบประสิทธิภาพของการเล่น
ครับ อ่าฮะ
weight มันก็ไม่ดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องกินเสริมเข้าไปด้วย
อืม วันพรุ่งนี้เราจะแข่งเนี่ย น้องปลาเตรียมร่างกายตัวเองยังไงก่อนที่จะมาแล้วก็ถ้าน้องปลารู้ว่าวันพรุ่งนี้เราแข่งอ่ะน้องปลาควรทำยังไงบ้างอะ
ของหนูก็ปกติโค้ชก็ให้แบบสบายๆ jog สบายๆแค่แบบกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็
อืม อ่าฮะ
มีเล่นแบบพวก weight แบบ bodyweight เบาๆเพื่อแบบแค่กระตุ้นกล้ามเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สันอาจจะแบบไม่หนักเป็นแบบเบาๆเซตสองเซตอาจจะเป็นแบบส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการยืดแล้วก็
อือฮึ
กระตุ้นแบบระบบประสาทนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบว่ามันตื่นตัวพร้อมที่จะแข่ง
ครับ อ๋อ อยากจะรู้ว่า ก่อนแข่งเนี่ย ก่อนแข่งหนึ่งวันแล้วก็ก่อนซ้อมสมมติว่าวันนี้เรามา jog easy กันพี่อยากให้น้องปลา สอน การ ยืดเหยียดแบบ dynamic นิดหน่อยก่อนที่จะไปเริ่มวิ่งไม่ใช่บางคนเขามาเสร็จปุ๊บเขาก็มา ยืดแบบค้างอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้
Stretching
มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนาะเราถ้าสมมุติว่าเรามาถึงเราควรยืดแบบไหนเอาไปในสไตล์ของน้องปลาเลยดีกว่า
stretching กัน อ่าท่าแรกมันคือจื้อยากแท้เนาะบัดนี้ท่าแรกค่ะ
อ่า
จะเป็นท่าเดินแบบ เนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปแล้วก็
โอเค
เนี้ยค่ะมันจะเป็นการยืดไปด้วยแล้วก็อันนี้ไปด้วย
โอเค เฮ็ดโดนบ่นี่
บ่ค่ะ
อ๋อ
20-30 เมตรก็พอละ
อ๋อ
แล้ว ต่อไป เป็น step four โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เรา อ่า
step เนี่ย จะไปข้างหน้าก่อนก็ได้อันนี้ก็ได้เพื่อแบบบางคนก็แบบว่าเอ้ยไปข้างไม่ถนัดก่อน
อ่าฮะ
หมายถึงว่าพอสมมติไปด้านข้างแล้วมาอันข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะมันจะเอาพอขาถัดไปมันก็จะแบบอันนี้แล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะก็คือแล้วแต่เลยก็คืออาจจะไป
อ่าฮะ อ๋อ โอเค
อย่างเงี้ยค่ะ
ปั๊บ
เนี่ยก่อนก็ได้
ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
ใช่ แต่อันนี้ก็ประมาณ20 เมตรแต่บางทีหนูก็ชอบหลงเอาไปสาม
อ๋อประมาณสัก20 เมตรใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
20 30 แล้วก็โห
ประมาณ 20เมตร
ไปทีละข้างค่ะ
นะครับ
ระหว่าง
เนี่ยเหรอ
อันนี้เป็น20อันนี้เป็น20 เมตรแต่พี่ก็อาจจะเพิ่มไปแบบว่าอีก20 เมตรเพื่อแบบสลับ <laughs> เดี๋ยวนะคะสลับข้างแบบเนี้ย แบบนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะ แล้วก็ ท่าต่อไปก็ หอบเลย <laughs> หอบเพราะฝุ่นเลย <laughs> เหนื่อยเลย
หอบ <laughs> โอเค
แล้วก็ต่อไปก็จะ เป็น กระโดดค้าง
อืม
ประมาณ นะ
โอเคก็ง่ายดีล่ะ
<laughs>
ก็ง่ายดีนะครับ
ง่ายค่ะค่ะง่ายค่ะ
พี่ว่าก็ง่ายดีแต่ว่า
แล้วก็
เพื่อนๆในเพจอาจจะสอบถามว่าเฮ้ยก็ไม่ง่ายนะ
เหนื่อย <laughs> ค่ะแล้วก็
เพราะเราฝึกจนชินแล้วใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้ว
ใช่
บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ฝึกแค่วันเดียวเนาะ
ใช่มันไม่ได้เป็นแบบปูปั๊บอย่างท่าต่อไปที่เราจะทำเนี่ยค่ะขนาดว่า
มันต้อง ใช่
คนที่เรียนจริงๆบางคนกว่าจะเข้าใจ
อือฮึ
สมมติว่าเรียนกรีฑาเนี่ยในมหาลัยมันจะมีวิชากรีฑาใช่ไหมคะ
ครับ
ทำท่า basic เนี่ยภายใน3 ชั่วโมงเนี่ยเด็กยังทำไม่ได้เลยเพราะมันยากมาก
อือฮึ
ยากแบบบางคนอ่ะอาจจะทำได้เลยแต่มันก็ยังไม่ได้เป๊ะแต่ว่าแบบว่าพอแบบเขาทำบ่อยๆมันก็จะแบบว่าเออทำได้เองอะไรเงี้ยค่ะแต่บางคนอ่ะ
อือฮึ
ก็ยังทำไม่ได้เลยจนจบ <laughs> จนจบเทอมก็ยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ ใช่ใช่บางสิ่งบางอย่างมันต้องการการฝึกซ้อม มันต้องการเวลาของมันเพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งอย่าไปรีบกับมันในการฝึกทักษะ
ใช่
ของการ
วิ่ง
วิ่งอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะต่อไปเป็น
ต่อไป
แคนการู
อ๋อ พี่ดูน้องปลาทำแข็งแรงมากเลยเนี่ย
อันเนี้ยค่ะ
พี่ไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวไมค์พี่ตก อุตส่าห์ซื้อไมค์มาตั้งแพง
<laughs> อ๋อ
<laughs> หยอกหยอกหยอกโอเค
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ใช่
ก็เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปจ็อกช้าๆกันเดี๋ยวเดินไปนู่นก่อนดีกว่า ไป
ที่นี่เขาเลี้ยงหมาเยอะนะคะแล้วก็คนก็ออกกำลังกายเยอะมากเลยอยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้มาก
อืม